สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ The Deep Dive ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในมุมที่สำคัญมากของการสอนนะครับ คือเปลี่ยนจากคำถามว่าจะสอนอะไร ไปเป็นเรากำลังจะสอนใคร เราจะดำดิ่งลงไปในคู่มือสำหรับครูประถมนะครับ ในบริบทของไทยเรานี่แหละ เพื่อสกัดแก่นสำคัญเลยของเรื่องการวิเคราะห์ผู้เรียน
ค่ะ ก็คือภารกิจของเราวันนี้คือกลั่นเอาหัวใจสำคัญออกมาเพื่อสร้างการเรียนรู้ที่มันตอบโจทย์เด็ก ๆ จริง ๆ ค่ะ เน้นตัวผู้เรียนเป็นศูนย์กลางให้ได้
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มตรงนี้เลย ทำไม ทำไมการวิเคราะห์ผู้เรียนถึงสำคัญขนาดนั้นครับ บางทีอาจจะดูเหมือนแค่กรอกเอกสารหรือเปล่าครับ
โอ้ถ้ามองแค่นั้นอาจจะพลาดไปเยอะเลยค่ะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยการวิเคราะห์ผู้เรียนมันเหมือนเรามีแผนที่ก่อนออกเดินทางเลยนะคะ หรือจะเรียกว่าเป็นเอ่อการบริหารความเสี่ยงทางการสอนก็ได้ค่ะ
โอ้โห บริหารความเสี่ยงทางการสอน น่าสนใจครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ก็คือแทนที่เราจะแค่เอ่อแบ่งเด็กเก่งกลางอ่อน แล้วก็สอนเหมือนเหมือนกันไปหมดใช่ไหมคะ เราเปลี่ยนมาเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าว่าอาจจะเจออุปสรรคอะไรบ้าง แล้วก็วางแผนการสอนที่มันตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของเด็กแต่ละคน หรือแต่ละกลุ่มได้ดีกว่า มันช่วยลดปัญหาการสอนซ่อมที่ไม่จำเป็นไปได้เยอะเลยค่ะ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อ ครับ ครับ เข้าใจแล้วครับ มองแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมไปเลยนะ จากแค่ทำงานเอกสารกลายเป็นวางแผนเชิงรุก แล้วทีนี้เราจะทำความเข้าใจเด็กๆ ให้ลึกซึ้งขึ้นได้ยังไงบ้างครับ มีกรอบความคิดหรือว่าเครื่องมืออะไรมาช่วยได้บ้างไหมครับ
มีค่ะ อย่างของไทยเราก็จะคุ้นๆกับการดูความพร้อม ห้า ด้านใช่ไหมคะ
ครับครับ ความรู้ สติปัญญา พฤติกรรม ร่างกายจิตใจสังคม
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้กรอบสากลเขาก็จะมีมิติอื่น ๆ เพิ่มเติมเข้ามาอีกที่น่าสนใจนะคะ เช่น พวกพื้นฐานครอบครัว หรือว่าความรู้เดิมที่เขามีอยู่แล้ว หรือแม้แต่เอ่อแรงจูงใจของเขาคืออะไร ชอบเรียนรู้แบบไหนเป็นพิเศษ แล้วก็เรื่องการเข้าถึงเทคโนโลยี อันนี้ก็สำคัญมากในยุคนี้เนาะ
ครับ จริงด้วยครับ
สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องพยายามบูรณาการมุมมองเหล่านี้เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็อาจจะใช้แนวคิดเรื่องพหุปัญญาหรือ เอ็ม ไอ เข้ามาช่วยเป็นเหมือนเออเลนส์ขยาย ไม่ใช่เพื่อไปตีตราว่าใครเก่งไม่เก่งนะคะ แต่เพื่อมองหาศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ เช่น เด็กคนนี้อาจจะไม่ได้เก่งวิชาการเป๊ะๆ แต่อาจจะเก่งเรื่องการเคลื่อนไหว หรือมีความสามารถทางดนตรีมากๆก็ได้
อืม การใช้ เอ็ม ไอ เป็นเลนส์นี่ดีเลยครับ ทำให้เรามองหาจุดเด่นเนาะ ไม่ใช่แค่จุดด้อย แล้วเครื่องมือที่ใช้ล่ะครับ นอกจากสังเกตหรือพูดคุยกับเด็กๆ มีอะไรแนะนำอีกบ้างครับ
เครื่องมือก็มีตั้งแต่แบบที่เราคุ้นเคยกันดีค่ะ เช่น สังเกตพฤติกรรมในห้อง การพูดคุยสอบถาม หรือทำแบบทดสอบง่ายๆก่อนเรียน ไปจนถึงเครื่องมือใหม่ๆ ที่เป็นดิจิตอลนะคะ อย่างพวก Google Forms ช่วยเก็บข้อมูล หรือการสร้างเป็นโปรไฟล์ผู้เรียนเก็บข้อมูลรายคนไปเลย หรือบางทีอาจจะลองสร้างเป็นเหมือนตัวตนผู้เรียนจำลองหรือ Learner Personas ขึ้นมาก็ได้ค่ะ จะช่วยให้เห็นภาพความต้องการชัดขึ้น
ครับ พอเราได้ข้อมูลมีภาพเด็กๆชัดขึ้นแล้ว ขั้นต่อไปก็คือ เอาข้อมูลนั้นมาออกแบบการสอนจริง ๆ ใช่ไหมครับ หลักการสำคัญตรงนี้คืออะไรครับ
หัวใจหลักเลยก็คือ การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ หรือ student centered learning แนวคิดนี้มันมาจากความเชื่อที่ว่า เด็กๆ เขาไม่ได้เป็นแค่แก้วเปล่าๆ รอให้เราเทความรู้ใส่ แต่เขาสร้างความรู้ความเข้าใจขึ้นมาด้วยตัวเอง
สร้างขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ ผ่านการลงมือทำ การคิดแก้ปัญหา หรือที่เรียกว่า active learning นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นบทบาทครูก็ต้องปรับนิดนึง จากเดิมที่เป็นผู้บอกความรู้ ก็เปลี่ยนมาเป็นผู้อำนวยความสะดวก หรือโค้ชคอยกระตุ้น ชี้แนะ แล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้เด็กๆ เขามีส่วนร่วม มีเสียงและทางเลือก voice and choice ในการเรียนรู้ของตัวเองบ้าง
การให้เด็กมีเสียงมีทางเลือกนี่ฟังดูสำคัญมากๆเลยครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ จะเชื่อมข้อมูลที่ได้มากับกิจกรรมยังไงดีมีตัวอย่างไหมครับ
ได้ค่ะ สมมุติว่าเรารู้ว่าเด็กกลุ่มนี้พื้นฐานเรื่องนี้ยังไม่แน่น เราก็อาจจะต้องเออเริ่มจากการทบทวนก่อน หรือหาสื่ออื่น ๆ มาช่วย เช่น ภาพ วิดีโอ ไม่ใช่อ่านอย่างเดียว หรือถ้าเจอว่าเด็ก ๆ มีความสนใจหลากหลายมากเลย การใช้ เอ็ม ไอ มาช่วยออกแบบกิจกรรม ก็ดีนะคะ เช่น กลุ่มที่ชอบสังคมก็ให้ทำงานกลุ่มเยอะหน่อย กลุ่มที่ชอบเคลื่อนไหว ก็หากิจกรรมที่ได้ลงมือทำได้แสดงออก หรือถ้าสไตล์การเรียนรู้ต่างกันชัดๆ การจัดเป็นสถานีการเรียนรู้ learning stations ให้เด็กหมุนเวียนทำกิจกรรมหลาย ๆ แบบ ก็น่าสนใจค่ะ
ครับ ครับ หรืออาจจะลองเอาโมเดลการสอนที่เป็นที่ยอมรับมาปรับใช้ดู เช่น การออกแบบย้อนกลับ backward design ที่เริ่มจากเป้าหมายก่อน หรือการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล ก็ได้ครับ
ฟังดูมีพลังมาก ๆ ค่ะ แต่คำถามที่ตามมาคือ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าแผนที่เราวางไว้น่ะ มัน work จริง แล้วจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อย ๆ ได้ยังไง
คำถามดีมากเลยครับ ตรงนี้มีหลักการสำคัญที่เรียกว่า constructive alignment
constructive alignment ใช่ค่ะ คือการทำให้ สาม อย่างนี้มันสอดคล้องกัน เปรียบเหมือนเป็นกระดูกสันหลังของแผนเลยนะคะ หนึ่ง คือผลลัพธ์ที่เราคาดหวัง ว่าอยากให้เด็กทำอะไรได้ สอง คือกิจกรรมที่เราจัดให้ ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้ฝึกทำสิ่งนั้นจริง ๆ และ สาม คือการประเมินผล ต้องตรวจสอบว่าเขาทำได้จริงไหมด้วยวิธีที่มันสอดคล้องกัน
อ๋อ เหมือนกับว่าเป้าหมายกิจกรรมการวัดผลต้องไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่เลยค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ใช้วงจรเดมมิงหรือ พี ดี ซี เอ คือวางแผน ลงมือตรวจสอบ ปรับปรุง วนไปเรื่อยๆ เหมือนเป็นระบบประสาท คอยพัฒนาแผนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะขั้นตอนเช็คหรือตรวจสอบเนี่ย ต้องอาศัยการประเมินระหว่างเรียนหรือ formative assessment บ่อยๆ ค่ะ ไม่ใช่รอสอบปลายภาคทีเดียว
ครับ การประเมินระหว่างเรียนนี่สำคัญเนาะ
สำคัญมากค่ะ เพื่อที่เราจะได้feedback มาปรับปรุงการสอนของเราได้ทันท่วงที อาจจะใช้เครื่องมือง่ายๆ ก็ได้นะคะ เช่น exit ticket ถามสั้นๆ ตอนท้ายคาบ หรือให้เด็กจับคู่คุยกัน think pair share อะไรแบบนี้ค่ะ
เห็นภาพชัดเลยครับ เทียบกับกระดูกสันหลังกับระบบประสาทนี่ดีจัง แต่พอกลับมามองความเป็นจริงในบริบทโรงเรียนไทยเรา ความท้าทายมันก็เอ่อเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้ต้องยอมรับว่าความท้าทายมีอยู่จริง แล้วก็หลายด้านมากๆด้วย ตั้งแต่วัฒนธรรมในห้องเรียนที่บางทีครูอาจจะยังเป็นศูนย์กลางอยู่ ภาระงานอื่น ๆ ของคุณครูที่ก็หนักมากจริง ๆ เนาะ
ครับ เรื่องภาระงานนี่จริงเลยครับ
ไหนจะระบบการสอบที่อาจจะยังเน้นความจำ หลักสูตรที่อาจจะยังไม่ค่อยยืดหยุ่นจำนวนนักเรียนต่อห้องที่เยอะมากในหลาย ๆ ที่ แล้วก็เรื่องใหญ่เลยคือความเหลื่อมล้ำด้านทรัพยากร โดยเฉพาะเรื่อง digital divide หรือช่องว่างทางดิจิทัลเนี่ยค่ะ
อืม ปัญหาเชิงโครงสร้างเยอะเหมือนกันนะครับ
แต่ว่ามันก็ยังมีความหวังนะคะ อย่างเทคโนโลยีใหม่ๆ พวก เอ ไอ หรือแพลตฟอร์มที่ปรับเนื้อหาตามผู้เรียนได้ adaptive platforms ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทช่วยสร้างการเรียนรู้เฉพาะบุคคล personalized learning ได้มากขึ้น แต่มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะคะ ถ้าเรายังแก้ปัญหาเรื่องการเข้าถึงเทคโนโลยีของเด็กทุกคนไม่ได้เนี่ย มันก็อาจจะยิ่งไปขยายความเหลื่อมล้ำให้มากขึ้นไปอีก
เป็นประเด็นที่ต้องระวังจริง ๆ ครับ
เพราะฉะนั้นนโยบายระดับประเทศก็สำคัญมากค่ะ ทั้งเรื่องการปฏิรูปการประเมินผล การลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล แล้วก็การให้อิสระกับโรงเรียนมากขึ้นในการจัดการเรียนรู้ อย่างพวกโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาก็เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ
ครับ ฟังทั้งหมดแล้วสรุปได้ว่า การทำความเข้าใจผู้เรียนอย่างลึกซึ้งจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคเลย แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการสอนที่จะมีประสิทธิภาพ และมีความหมายกับเด็ก ๆ อย่างแท้จริง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้เราลองกลับไปคิดกันต่อนะคะว่า ท่ามกลางข้อจำกัดความท้าทายเชิงระบบต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย อะไรคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แค่อย่างเดียวที่มันมีพลังมากพอ ที่คุณครูหรือโรงเรียนสามารถเริ่มลงมือทำได้เลยในวันพรุ่งนี้ เพื่อให้เราก้าวไปสู่การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้มากขึ้นกว่าเดิมคะ